คนหนึ่งเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมา อีกคนสปาเกตตี้ราดซอส
ไม่แต่แบบฉันอีก เริ่มจะเผ็ดเลย
ถ้าหนูราดไม่หมดหนูต้องเอาช้อนกลางราดไว้น้องพลอย เหลือซอสหมดอ่ะลูก น้องฉายอะถ้าหมดหนูก็ราดเอาเลย
จะหมดหรือเปล่า อุ้ยเมื่อกี้ซอสไม่เยอะแต่ว่าเครื่องเยอะอะ
ซอสเพิ่มไหมลูกอ่ะ จานเล็กไปหรือเปล่าเนาะ
หนูก็ว่า
เออ กะเพราเอาไหมลูกน้องฉายเอาอยู่ ไม่อ้อนอ่ะทำไมไม่เอาจานให้ใหญ่กว่านี้
ผักหกเต็มเลย ของน้องชายน่ากิน โอ้ยของหนูหกละ แต่ไม่รู้จะเลือกกินยังไง
เออ เป็นไงรสชาติเป็นไงเนาะ รสใช้ได้นะ
อืม หนูว่าช้อนน้อยไปหน่อย
อืม
อืมของหนูอร่อย
เหรอ ดูเหมือนของหนูไอ้นี่เนาะ ไม่น่าจะเข้มข้นแต่ดันเข้มข้นเหรอน้องชาย อืม
หนูว่าใช้ช้อนหนึ่ง แต่ไม่ใช้พี่จะใช้ช้อน จากที่ฟังหมดแล้วพี่สาวน้ำจิ้มไปค่ะ ผิดเหมาะถึง
อืม เลื่อนไปทางซ้าย ด้านนี้ เออ
ตรงนี้บีบยากอะเนื้อแข็งอะ
กล้ามเยอะไง
บีบไม่ลง
อีกทีอีกทีตรงนั้นแหละตรงกล้ามมันแหละ นั่นแหละ ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวไม่เท่ากัน นิ้วดัชนี จัดเบอร์3มาเลย
มือสามไม่ออกแล้วอะ แรงหด
แบตเตอรี่เริ่มจะหมด
ไม่อยู่ป้าแรงหดจริงด้วยบีบไม่ออกเลยอะ
ที่เหลือหมดแล้วเหรอ พอแล้วทุบทุบ
ระวังใช้แรงเด็กมากนะ ไปค่ะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวช้ำได้
หลังที่เคยมาส่งอะค่ะที่มีหมาน้อย ที่มีหมาตัวน้อยๆอะค่ะที่เคยมาส่ง รั้วน้ำเงินนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซอย7นั่นแหละค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะเข้าซอย7หนึ่งชุดค่ะชุด200ค่ะค่ะ
เมื่ออาจารย์สอนเกินเวลา แต่คุณไม่กล้าบอกเขาตรง ๆ
นะ คือพี่เคยทำแล้วคุณครูบอกว่ารู้แล้วอย่า ป๊าป๊า
อะไร ผื่นขึ้นใช่ไหม
หนังโลก
ผื่นมันขึ้น
เอามาดูว่าอาจารย์สอนเกินเวลาครับคุณไม่กล้าบอก
ไม่ทำ
ป๊าป๊าตัวแน่นอะ
ไหนทำไง
ชูนาฬิกาไงวะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อชื่อนาฬิกา เอ้าเขาสอนเขาก็สอนเกินเราก็รู้สึกได้กำไรสิก็ดีแล้วสิ
โอ้ เขาจะมาโกงกำลงกำไรมันง่วงนอน
ได้กำไร
เกาไหม
ไม่ต้อง <laughs> นวดอย่างเดียว หนูไม่ดีใจเหรอได้กำไร สอนชั่วโมงเดียวครูลืมก็ เกินชั่วโมง
ไม่แต่คุณครูคนอื่นเขาก็จะเข้ามาสอน
อ๋อมีคนรอด้วยเหรอ
ใช่มันบางทีครูคนอื่นเขามาสอนเขาไม่บอกนะป๊าแล้วเขาโมโหเลย แต่ว่าทีหลังก็เตือนคุณครูตัวเองสิงั้นก็ไม่ต้องมาเรียนวิชาฉัน
อย่าเล่นกับบงนะครับ
อืม
ห้ามสอนเกินเวลานะครับ
เอาเหรอ
ถ้าถึงภาพบงเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะถ้ายังไม่ออกอ่ะ
เกตกล้าด่าเหรอ
ด่า
ด่าครูนะ
ด่าด่าหมดด่าแหลก เพื่อนด่าทุกคนรองอะไรเพื่อนก็ด่าหมดแล้ว ถึงไม่มีใครกล้ายุ่งกับเพื่อนไง
ไม่กล้ายุ่งเขาไม่อยากยุ่งกับคนบ้า
ปาเอาคลิปนี้ไปลงด้วย
มาถ้าหนูบีบแบบนี้ป๊าจะจักกะจีไหม
ไม่
เดี๋ยวจินตนามาเม้นเลย
<laughs> เยอะแล้วไม่เอาแต่ก็ที
ป๊าจำได้ไหมวันนั้นที่เราไปกินเนื้อย่างที่ไหนเพราะมันมีไอเด็กอ้วนเอากุหลาบมาขายอะ
จำได้
นวดนวดป๊า
เกือบโดนมัน
เสียครับเสียครับ
เกือบแล้วเกือบหนีไม่ทัน
ป๊ามันปล้นหรือมันชอบป๊าเนี่ย
มา
ป๊า กัดกินน้ำให้หน่อย
เละ
ผู้ชายชอบนั่งกัดเรือป๊าบอกหน่อยหนูทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันสกปรกมากเลยนะ
ไม่วันนั้นหนูนั่งมองแล้วหนูเบะปากจะอ้วกอะ <laughs> คนนั่งเล่นโทรศัพท์หันเพจมานั่งกินเล็บแกะแกะแกะ
เออมันสกปรกมากเลยนะรู้เปล่านิ้วมือเราเนี่ย
ป๊ากินเสร็จแกะกัดเสร็จเลย
ไม่เคยเดาพี่หอยไหมพี่หอยเป็นคนที่ใส่ไข่ขนาดนี้วะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
รับไม่ได้เลยอะ
เอาข้างทีละข้างทีละข้างแขนข้างซ้ายสิ
ใครเนี่ยน้องชายอะ
กล้ามกล้าม
หนูไม่ชอบอะไรแน่นๆแบบนี้มันหนีอ่ะ
อืมอืม ไงคนมีกล้าม โอ้ยโอ้โหฝั่งน้องชายโคตรแรงเลยฝั่งน้องพลอยไม่เห็นได้เรื่องเลยแกล้งอยู่นี่แหละ แกล้งติดแย่จิกก็รู้อยู่นี่แหละ นวดดีๆเลยเดี๋ยว
ไอ้กี้บาบาพูดเก่งอะ
อย่ามาแย่จิกก็รู้
เขาเรียกว่าจุกุแล จิกะโล เอ้ย
ไม่ผัวเหรอ
ใช่ออกมาจะผวนขึ้นเขาโอซาห์ผวนกลับมาเราไปยังผวนกลับขึ้นมาอีก
เอ้าถ้าบอกจุกแร้มันตรงไปมันก็ดูแบบไม่สุภาพมันน่าเกลียดไปหน่อย
เหมือนฉี่เขาไม่ได้ฉี่นะไปชิง
เออ
ไปชิงเหรอ
เออ
เออ ที่วันนั้นป๊าไม่เห็นพูดแบบแบบย่อๆเลยป๊าบอกว่า
อะไร จักรจี
ป๊าบอกว่าหนูขี้แตกเลย
เอาต้อง ชายดูบ้าวะเนี่ย มันจะมาจี้ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่น้องหมอนเขาบอกเขาไม่ได้ใช้คำนี้
ไม่เมื่อกี้ตอนแรกอะพูดว่าอื้อลากแต่พูดไปพูดมาบอกว่าขี้แตก
ไม่ได้น้องหมอนกลิ่นมันทนไม่ไหว
เดินเฮ้ยมันหายใจหรือเปล่าอะ
เหมือนแบบไม่ยอมรับสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไงเหมือนแบบพูดภาษาแบบ น่ารักน่ารักหนูก็ไม่ยอมรับ คงอยากจะได้แบบภาษา
เอาดีๆบอกมา
ดึก ดึกดำบรรพ์
ไม่ได้ขี้ ขี้ก็บอกว่าขี้สิ จับโลกอะ มาหยัดขี้กัน ป๊าป๊าบอกอะไรน้ำลายเต็มหัวป๊าเลย
เออว่ะ ตายแล้วเดี๋ยวก็สระผมอยู่ดีอ่ะ นี่ก็อยากแย่แต่จิ๊กก็รู้อยู่ดีแหละว่า
ก็หนูขำเวลาว่าพูดจิกก็รู้อะ
ป๊าป๊าไม่เห็นบ้าจี้เลย
เจอที่หนึ่งออกเนี่ย นวดแล้วก็ดีแหละ จากลุกเดอะมอลล์ก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกันเหรอ อืม เดอะมอลล์กรุ๊ปอ่ะเดอะมอลล์กรุ๊ปอ่ะ